แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับในไพ่เซตนี้นะคะต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยครึ่งปีหลังอาจจะมีเรื่องให้ต้องอึดอัดใจกันบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องระวังความเครียดนะคะวิตกกังวลไขมันความดันถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องปัญหาสุขภาพกลางลำตัวด้วยนะคะบางคนเนี่ยในไตรมาสหลังเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดผ่าเจาะนะคะแต่ถ้าใครที่กลัวในเรื่องของการผ่าตัดอุบัติเหตุต่างๆนะคะแนะนำค่ะให้ทำสังฆทานเกี่ยวกับชุดอุปกรณ์ยาแดงยาใส่แผลนะคะหรือว่าจะทำบุญบริจาคโลงศพแก้เคล็ดไปเลยก็ได้นะคะหรือว่าใครที่จะไปบริจาคเลือดแก้เคล็ดเป็นการเสียเลือดก็ดียิ่งขึ้นได้บุญด้วยนะคะในเรื่องหน้าที่การงานได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะนารีพิฆาตนะอาจจะต้องระวังบางคนมีเกณฑ์ที่ลูกค้ามาชอบมีเจ้านายมาชอบแต่ต้องเป็นเจ้านายเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนเจ้านายเพศชายใช้งานหนักคุ้มค่าแรงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะคะส่วนในเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะระยะนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับลูกน้องบริวารค่อนข้างที่จะคุมเกมคุมโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะนะคะแถมบางคนยังมีเกณฑ์ที่จะหมดเปลืองไปกับลูกน้องหรือบุตรหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าด้วยค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเกี่ยวกับลูกน้องบริวารหรือว่าเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพค่อนข้างเยอะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะไตรมาสสุดท้ายของปีตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาคมนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนอาจจะมีการได้รับการถูกหวยรวยเบอร์โชคลาภหรือว่าการได้รับจ็อบเก่างานเก่านะคะคนที่เคยอุปถัมภ์สมัยก่อนก็จะกลับมาในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีด้วยก็ถือว่าให้อดใจรอนิดนึงนะคะไตรมาสสุดท้ายถึงจะดีขึ้นเรื่องการเงินนะคะการเงินการงานไปแล้วความรักค่ะก็ต้องบอกว่าในระยะเนี้ยสามเดือนแรกเนี่ยยังไม่อยากให้ปักใจกับใครรักแท้ยังไม่มีอยู่จริงนะคะอาจจะมีเกณฑ์ผิดหวังเสียใจวิตกกังวลเรื่องความรักได้สำหรับคนโสดเต็มที่ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบ เอฟ ดับเบิลยู บี เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรักใคร่ไหลหลงกันหรือว่าอาจจะต้องระวังปัญหารักสามเศร้าเราสามคนด้วยรวมไปถึงนะคะคนที่มีแฟนแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะต้องปรับความเข้าใจเหมือนกับว่าคนรักนะคะอาจจะไม่ได้ใส่ใจกันที่เท่าที่ควรนะคะมีปัญหาระหองระแหงกันจนถึงบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่แตกหักกันไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แม่หมอกุลปาลีฝากกดหัวใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าเกิดราศีอะไรกันนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ